สวัสดีค่ะ ไปเลยค่ะ กำไรในฟินแลนด์วันนี้สิพา มาย่างเล่นนะคะเบิ่งบรรยากาศฝนสิตก พาลูกมาปั่นจักรยานเล่นค่ะเสาร์อาทิตย์ ไปเลยค่ะ ไปเลย มาแล้วเร็ว พาเรามาปั่นจักรยานเล่น <laughs> จักรยาน ไปเลยค่ะ นี่จ้ะบรรยากาศก็ทรงสิหนาวๆจักหน่อยอยู่ มาเร็วๆ ไปเลย หมู่บอกให้ย่างมาเบิ่งหาเบิ่งผักเสี้ยนข้างทางว่าซั่นจักมันอยู่นำจั่งใดดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ สิพาย่างเบิ่ง มาแล้วค่ะ พาลูกมาย่างออกกำลังกายพร้อม Vasemmalle, vasemmalle, varovasti, varovasti. ตัวหัน มา ขับรถระวังมาลังมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ แล้วมันจะมีจักรยานมาอยู่นะนี่มันทำต้นไม้ ใบไม้กำลังโป่งพี่น้อง หนาวถุงมือบ่ได้เอามาบ่ได้ใส่ถุงมือมา ค่ะ เบิ่งทางดอกไม้ข้างทาง มาค่ะ ปั่นมาเร็วๆ นี่จ้ะ ดอกไม้นำข้างทาง มาทำไมหนูปั่นไม่ได้ เบิ่งดอกไม้ข้างทางค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะงามบ่ ค่ะมันเป็นต้นดอกอีหยังบ่นะจ้ะมันเป็นหญ้าข้างทางค่ะหลายอยู่ เบิ่งนะคะเบิ่งบรรยากาศ งามจ้ะเนี่ยมันเป็นต้นน้อยๆดอก ค่ะ เบิ่งนะคะว่า สวยสวยจ้ะ ดอกเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ ค่ะค่ะค่ะไปลูกก็เขียวไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วอยากไปถีบจักรยาน ก็เลยพาเรามาถีบ จักรยานปั่นเล่น เบิ่งนะคะพอนำข้างทางนะพี่น้องค่ะมีแต่ต้นดอกอันเดียวนี่เด้จ้ะเนี่ย เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นะแต่ที่จริงนะ เบิ่งค่ะ ต้นนี้คืองามแท้ดอก เห็นไหมคะ งามงามค่ะเป็นพุ่ม เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยค่ะนำข้างทางเต็มเลยเด้จ้ะ ไปเลย ป๊าดดอกนี่ออกเลยตัวเนี่ย ดอกนี่ยังเกาะ ดอกเมเปิลเจ๊ไป ค่ะค่ะไปเลยไม่ไปทางนั้นไม่ไปทางนั้น ดูนะคะพี่น้องดูบรรยากาศ หนาว เราไปขี่ปั่นจักรยานเล่นก่อน ลิซ่าลิซ่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน ดูนะคะต้นดอกอันนี้ เนี่ยจ้า มันกินได้นะคะพี่น้องนะ เนี่ยมันกินได้เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บๆเลยจ้าเนี่ยกำลังหัวตะโปง เดี๋ยวอีกจักมือสองมือเดี๋ยวสาวไก่ที่มาเก็บจ้าแถว ค่ะค่ะไปเลยไปเลยลูกอะเก็บมื้อนี้บ่ได้ได้จ้าที่จริงอะกะสิเอาถุงมาเก็บอยู่ล่ะแต่ว่า เก็บบ่ได้เราอยากไปขี่จักรยานอย่างเดียวเลยแล้วสิบ่ให้เก็บนะ ไปเร็วๆ เป็นทางจักรยานนะคะทางจักรยานทาง เท้าเพิ่นเฮ็ดให้คนย่าง ย่างออกกำลังกายขี่จักรยานออกกำลังกาย ดูบรรยากาศ ดอกไม้นำข้างทางก็หลายๆเด้อพี่น้องแต่ดอกงามๆค่ะแต่ก็บ่ได้ถ่ายซูมให้เบิ่งปานใด เบิ่งพี่น้องเบิ่งดอกไม้นำข้างทางจ้ะ มันตกสูบติบๆมันหนาวมันเย็นมื้อนี้ค่ะมันเย็นอากาศมันเย็นเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเด้อค่ะ มันบ่ทันได้บานเที่ยนะมันตุบๆติบๆอยู่มันหนาวมันเย็น นะคะเป็นพืชไปเลยเด้อนะพี่น้องค่ะ บักใหญ่ไปเลยค่ะพ่อ นี่สิให้มาเบิ่งตรงนี้ค่ะค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นลำต้นมันจ้าบ่ว่า <laughs> มัน ใส่มันหนาวมั้งมันเย็น ค่ะ งามงามค่ะสวยๆ นี่สิให้เบิ่งต้นดอกอันนี้พี่น้อง ให้เบิ่งดอกมันนะคะ เห็นบ่ สีเขียวๆ สิให้เบิ่งใกล้ๆจังได๋เนาะ เบิ่งดอกมันค่ะ นำข้างทาง ไป พี่น้องไปเลยเบิ่งดอกไม้นำข้างทาง ขาวๆอากาศเปลี่ยนฤดูด้วยจ้าช่วงนี้นะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวค่ะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว มื้อนี้ทรงอากาศทรงสิเย็นเลยจ้ะบ่ได้เอาถุงมือมานำ จับโทรศัพท์ก็เย็นมือไปหมด นะคะบรรยากาศ ขี่จักรยานขึ้นนู้น ไป ไปค่ะ นี่ค่ะ ดอกอันนี้อยู่ข้างทาง มันตกสูบติบๆอยู่สงสัยมันหนาวแล้วจ้ะคนน่ะหลายหลาย งามเลยค่ะป่ะ ตามข้างทางจ้ะ นั่นค่ะ เต็มเลยค่ะเนี่ยนำข้างทางงามงามค่ะ บรรยากาศดีอีหลี ไปเลยค่ะ ไปเลย อันนี้สิพาลูกย่างมาเบิ่งหม่องเขาส่องสัตว์เด้อค่ะ หม่องเพิ่นเบิ่งอันนกเบิ่งอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังน้อ อันอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะห่านแหมห่านตัวใหญ่ๆมันห่านหรืออิหยังนี่ล่ะค่ะ บ่รู้จักชื่อมัน แล้วก็พวกมีนกเป็ดน้ำมี นี่ค่ะเพิ่นน่ะมีเพิ่นส่องค่ะ ค่ะเพิ่นน่ะค่ะอยู่เทิงๆพู้นดำๆอันนี้แต่ฝรั่งนะคะเพิ่นส่องสัตว์อารมณ์อีกแล้วไป นี่ค่ะเบิ่งนะคะสิพาขึ้นไปเบิ่งหม้องส่องที่เขาส่องสัตว์กัน มันเป็นบันได ไปเลยค่ะ พาลูกกลับแล้วค่ะ อันขึ้นไปบ่สุดดอกแบบคนมันหลาย ก็เลยพาลูกลงมา แล้วสิพาขึ้นไปส่องเบิ่งสัตว์ ไปเลยค่ะ ไปเลย คนมันหลายแล้วบ่กล้าขึ้นไปนะคะช่วงนี้ช่วงโคโรนา มีคนลงมาให้ลงมาเป็นบางส่วนก็เลยเห็นคนมันแน่นก็เลยบ่ไป ไปเลยค่ะบรรยากาศ <laughs> เขียวดี อ่ะไปตามงัวมาปล่อยดีนะพี่น้อง ไปไป ไป หญ้าด้วยค่ะเนี่ย ไปตามงัวมาปล่อยดีจัง อ่ะค่ะ ไปเลยโอ้ยจักรยานฟรี กำลังสิกลับบ้านแล้วพี่น้องมันหนาว เย็นหูหมดแล้ว นี่ค่ะ อันนั้นเพิ่นกำลังสิก่อสร้างเฮ็ดถนนอีก ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไปเลย หนาวแล้วพี่น้องสิกลับบ้านแล้วจ้ะ บ่ไหวเย็นหูแฮงบ่ได้ใส่หมวกบ่ได้เอาหมวกมาพร้อมถุงมือก็บ่ได้เอามา บ่ได้คิดว่ามันสิหนาวปานนี้ เบิ่งนะคะเบิ่งนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามันต้นใหญ่ๆมันสิสวยๆจังซี่เลยค่ะนะต้นนั้นน่ะ บ่รู้ว่ามันชื่ออิหยังคือกันนะคะมันเป็นดอกไม้ข้างทางไหมจ้ะเพราะว่า อันนี้ถ้าเกิดว่าต้นมันใหญ่เด้ บางอุ้มมันก็สิอุ้มน้อยๆได้จ้ะแต่ว่าดอกสวยๆเบิ่ง มันเป็นกองสินะคะพ่อเห็นบ่ เบิ่งค่ะเบิ่งดอกมัน งามอีหลีจ้ะพ่อ บรรยากาศ งามๆค่ะ อุ้มน้อยๆเข้ามาขแม่เต็มข้างทางเลยเด้จ้ะ นี่จ้าสวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยวเราอยากอายจ้ะ เบิ่งนะคะผู้ก่อถ้าเกิดว่ามันต้นใหญ่สิเป็นแนวนี้แหละสวยป่ะพี่น้อง นะคะแต่มันเป็นต้นหญ้าน้ำข้างทางเลยจ้ะไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา เอาค่ะ อันนี้คือต้นน้อยมัน เป็นอุ้มเป็นกองสิแล้วจ้ะเนี่ย สวยค่ะ กลิ่นหอมบ่เนาะเนี่ย บ่หอมเลยค่ะพี่น้องบ่หอม ไม่หอมเลยบ่มีกลิ่นหอมเลยจ้ะซื่อๆนี่ บ่หอมมาหยัง ค่ะมันสิเกิดอยู่น้ำข้างทางจังซี่แล้วจะเป็นหญ้า ค่ะ ไปออกกำลังกายมาแล้ววันนี้ก็สิแวะร้านค้าจ้ะ แวะมาหาซื้อไอติมกิน มาค่ะเดิน ไง ต้องสุกจักรยานลูก ค่ะ ไปหางละ ร้านค้าไปเร็ว ลมแห้งๆจ้ะ เบิ่งนะคะมึงดอกทิวลิปกำลังแตกออก ดอกทิวลิป กำลังงามเลยค่ะ กำลังตะเปาะตะแปะขึ้นจักหน่อยมันก็จะออกดอกด้วยค่ะนะยังบ่เกิน 2-3 มื้อ ดอกทิวลิปมีหลายสี โอเคค่ะคลิปนี้ ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะสวัสดีค่ะ